เรียงเปล่าเนะอินเดียปากีสถานก็ติด้นยุต้ามุทาวตัวดานอ่าก้าวมุสลิมไในยุต้าอ่ากลนจับมาตราเาเนะชาเกิตินั้นได้ติดเรียงจูอ่ะไมโดก็นามนะไปปิยอ่าอินเดียก็ปากีสถานก็ติดนั้นอสนามเครดเงมจิกลอมฮัพปูจูปอนก็ติดนะอ่าเสมอนำได้ดเดารเรียงเปล่าไปปิยอเรียงต่อได้ก็ติดเตซ่าแบคเมียก็เนาะคัมเมียก็ติดสปาฮอนก็ เขาเริ่นะปากีสถานแล้วนะแต่สชลยขัตตอนลายตะกีมานานนะไกลๆก็เอาช่องนะแล้วก็กอนด้าฮัลเลยขันตอนมานานไกลๆก็ก็ช่องก็ดีนะอ่ากลองด้านเน่ามูเฮียงแรนะอย่างนี้เต่านะฮะร้องกีตีเพรียบร้องไกลนะกลองด้านอ่ากลวนกอมไมฮะโตนุเคลียนะไอ้ห้อนุก็ปากีสถานรอดร้องอ่าก็นะอินเดียเต็มก็ดี tàu sơn ba cái thàn lộ nôn có tàu tự nhiên chi cho to đi à lê sau có có ao chè ao chè hàm nào thì ở quê na nông thôn có tự nhiên tàu phong tua à, to đi nhiên tàu bị say tom rồi nè clone com mày to nuôi kia nè ấy sai đi chân tay như tàu có tự sau cái à, à thế là อ uh, uh, pues, so uh, ่าต right? ่อได้นี่ดอกอาจารย์โกลนเกินอ่าเทก็จับพวกอังจานายนะที่อ่าดอกก็เพียงรานนาทีอยู่ละปูแต่เลี้ยงร้องอ่าปลอนติดอกก็ล้นด้วยบัดบาดมอตาวตกลงนี่ก็อิสราเอลนะอ่าอาวามลามเท่านั้นนะรอยโกลนไมโครนะไมโครนิวเคลียร์กอมอิหรันก็นะก็อิหรันนี่ดอกก็ปัวมานานจุบังัวเตกติอิสราเอลก็รอนเมาโลติ สหรับไอ้เารมท่อ,อกอมหมห้ตอนิูเคลีย์นะกอบิราตะนดีี้เตาขโมหมดก็อิรานตอนในในตอนนี้เตก็ไม่บอกกับตีนีน้นออเ้ยเต,ตาเมอ่ิเด็กก็เยนแนตีอยู่ดับพูดตเรียนง,งดตอนดีกลาดได้เลยนะอิสราเอลตะเลก็กเมลามนะเองเาลามลูกคอมไมฮ์ตอนนิวูเคลียคอครอบอ่าปาติสถานนะดีเด็ก็งี้ตห้ามก็ตีสนามเคลงจิกรประจาจบเลยนะ អឺអ៊ីសរ៉ៃក៏ឥណ្ឌាវិញ3 là ក៏ໂຕដែរនិយាយថាឈិះជីចောင်းស្វាក់កែបឡាមខ្លៃអာហណេតរយខ្លួនមកហតកោននុគលៀប៉ាគីស្ថានក៏ដែរឆាកកាទីនិយាយថាប្លាមឪអង្គច្នៃក៏វិញណានិយាយថាប្លាមនេះគួរទៅវិញណាស្វាក់គេតាមណព្រៀងមៅណក៏ទីណារងអាប់ដែរក៏ខូនគិតមិនណាន់កោកណាសុងប្រាំយិនទីក៏ទីដល់ស្នាមក្រេបងៃហិជិក្លោមសុនជកណោក៏ទីកំលូនក្លូនអာ ต้นกลมใหญ่โปารามานูนะในมอสโรมิทเมริกันก็ดีงี้เต่าก็ดีแต่ค่าตอนงี้จ้ะนะเรียงตะลุยกัมลุนนะสวักเต้าอ่าไปเรียนโถบอล่อมก็ดียีมูคุ้มก็ยีมัวก็ดีอ่าอมุดทัดอ่าอมุดทัดนิวเคลียร์นะสวักอ่าปากีสถานแล้วก็ดียิมก็ชอบก็ดีนะตำดาอ่าทวายตีไอซันฮาวกันดี

đôi này này là như tao hay là rom vàng có đôi này này tao có thì cái miếng đôi này này tao có thì